สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำกิจกรรมดีๆกันนะคะ คือการบริจาคสิ่งของช่วยเหลือเด็กด้อยโอกาสหรือผู้ยากไร้นะคะ ตามมูลนิธิต่างๆค่ะ คือเราไปเจอนะคะ มูลนิธิต่างๆนะคะ ตามอินเทอร์เน็ตที่รับบริจาคสิ่งของช่วยเหลือผู้ยากไร้หรือเด็กด้อยโอกาสนะคะ เยอะเลยค่ะ ตามสื่อโซเชียล ตามอินเทอร์เน็ตต่างๆ ถ้าเพื่อนๆสนใจสามารถลองไปค้นหาดูในอินเทอร์เน็ตได้เลยนะคะ
เนื่องจากเราเนี่ยมีเสื้อผ้าที่ไม่ได้ใส่แล้วบางส่วนนะคะ เราจะนำไปแบ่งปันให้กับน้องๆบนดอยกันค่ะ
ซึ่งวันนี้นะคะเราบริจาคให้กับโครงการปันใจใส่ดอยครั้งที่1ค่ะ แล้วก็มีอีกหลายๆโครงการเลยนะคะ ที่รับบริจาคสิ่งของต่างๆ เพื่อช่วยเหลือเด็กด้อยโอกาสหรือผู้ยากไร้ค่ะ ซึ่งสิ่งของที่เรานำมาบริจาคนะคะ ก็จะเป็นเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม เครื่องอุปโภคบริโภค อุปกรณ์การเรียนหรือว่าหนังสือก็สามารถบริจาคได้หมดเลยนะคะ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นเสื้อผ้าที่เราเตรียมไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปคัดแยกกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ทำการคัดแยกเสื้อผ้าเสร็จแล้วนะคะ เสื้อผ้าแต่ละชิ้นที่เราได้ทำการส่งไปเนี่ย เราได้ทำการซักให้เรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาแพ็คของเพื่อนำไปบริจาคร่วมกับโครงการ ส่งสิ่งของช่วยเหลือน้องๆบนดอยค่ะ ที่เราจะส่งไปนะคะ เป็นหมู่บ้านชาวฟ้าตำบลหนองควายจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ไปแพ็คของกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เตยก็จะไปบริจาคของในโครงการ ปันน้ำใจส่งน้องเรียนตอนที่ 32 ที่บ้านเลอบุญน้อยนะคะ เตยเอาโครงการนี้มาจากเพจเพื่อน้องวนดอยสูงนะคะ ตอนนี้เขากำลังเปิดรับบริจาคพวกสบู่ผงซักฟอกยาสีฟัน แปรงสีฟัน ยาสระผมนะคะ เปิดรับบริจาคถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2564 นะคะ ซึ่งวันนี้ในส่วนตัวของตัวเองก็ไม่สะดวกที่จะออกไปซื้อของแล้วก็นำส่งไปที่ที่บริจาคใช่ไหมคะ เตยก็เลยเลือกที่จะส่งของให้น้องผ่านการสั่งของในแอปช้อปปิ้งออนไลน์แล้วก็ส่งไปให้เขาในที่ที่เขารับบริจาคนะคะ วันนี้เตยเลือกบริจาคเป็นสบู่นะคะจำนวน 40 ก้อน ไปส่งให้น้องๆกันเลย เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าการสั่งของผ่านแอปช้อปปิ้งออนไลน์เพื่อบริจาคเนี่ยมันจะเป็นแบบว่าอุปสรรคของเราหรือเปล่า อุปสรรคในการทำความดีหรือเปล่านะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ
เนื่องจากวันนี้นะคะเล่น Facebook แล้วไปเจอโพสต์โพสต์หนึ่งเป็นโพสต์ที่น้องเนี่ยต้องการนมผงน้องเป็นเด็กจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะชื่อว่าน้องซอวา เราก็เลยเข้าไปในแอป Shopee ค่ะแล้วก็ search เป็นนมผงตราหมีรสจืดค่ะเราก็เลือก ตามนี้เลยนะคะแล้วในยุคแบบนี้เป็นยุคที่แบบโควิดเราไม่สามารถออกไปไหนได้เราก็เลยสั่งในแอปอย่างนี้ค่ะหลังจากนั้นเราก็กดชำระเงินแล้วก็ใส่ที่อยู่ตามโพสต์ให้ถูกต้องนะคะอย่าลืมเขียนว่าฝากให้น้องซอวาด้วยนะคะแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ ถ้าพูดถึงความรู้สึกนะคะ ก็คือเรารู้สึกดีใจที่ได้แบ่งปันสิ่งของให้กับน้องๆอะค่ะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นสิ่งเล็กๆสำหรับเรา แต่อาจจะเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่สำหรับเขาอะค่ะ
ก็รู้สึกมีความสุขแล้วก็ดีใจที่ตัวเองได้เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างรอยยิ้มแล้วก็มอบความสุขให้กับผู้อื่นค่ะ
หลังจากที่หนูนะคะได้ไปส่งของ ให้กับน้องๆด้อยโอกาสบนดอยนะคะ ซึ่งความรู้สึกของหนูนะคะ หนูดีใจมากๆเลยค่ะ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการช่วยเหลือนี้นะคะ ถึงสิ่งของที่ส่งไปนะคะ จะเป็นของเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่เมื่อไปรวมกันแล้วนะคะ จะเป็นพลังน้ำใจที่ยิ่งใหญ่เลยค่ะ
มาแบ่งปันน้ำใจและรอยยิ้มให้กับผู้อื่นกันนะคะ
มาแบ่งปันน้ำใจและรอยยิ้มให้กับผู้อื่นกันนะคะ
มาแบ่งปันน้ำใจและรอยยิ้มให้กับผู้อื่นกันนะคะ